ขอโอกาสครับ เอ่ออย่างอายตนะทางลิ้นนี่คือกินพอดีใช่ไหมครับ
ใช่หลักง่ายๆคือกินพอดี
แล้วก็ไม่ไม่ห้ามกินของอร่อยอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
แล้วในส่วนของอายตนะทางอื่นๆนี่
อืม
ความพอดีมันมันมันแค่ไหนอะครับ
ก็ไปดูที่เอ่อ อาสวะที่ละได้ด้วยการเสพ การละการบรรเทานะอ่าความอดกลั้นพระเจ้าจะบอกไว้หมด เช่นเสนาสนะบ้านเรือนเนี่ย เสพยังไงถึงจะไม่เป็นกิเลส เสื้อผ้าเสพยังไงถึงจะไม่เป็นกิเลส นะอ่า อาหารทานยังไงจะไม่เป็นกิเลส ไม่ได้ฉันเพื่อเล่นเพื่อโมเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง ทานเพียงเพื่อให้ร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้ ต้องตั้งเจตนาอย่างนี้ นะ บ้านเรือนเพื่อป้องกันความร้อนความเย็นนะเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เสือกลานทั้งหลาย นะป้องกันอันตรายซึ่งผู้เจ้าให้ทำได้ นะ อืม
หมายถึงว่าของสวยงามอะไรเราก็ดูได้สามารถดูได้
อือฮึ
แต่อย่าไปยึดหรือว่าให้ให้อยู่กับอุเบกขา
อย่าเพลินนะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าอย่าเพลินกับอัสสาทะรสอร่อย
ต้องเห็นโทษของมันใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
แค่นั้นเอง
ใช่
ทุกอายตนะ
ทุกอายตนะ เห็นอัสสาทะรสอร่อยแล้วก็ต้องเห็นอาทีนวะคือโทษด้วย แล้วก็ต้องเห็นอย่างที่สามคือนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านั้น ว่าทำยังไงเรากำลังเพลินอยู่กับ รูปสวยเสียงเพราะ พระเจ้าก็บอกว่าละความเพลินไง อ่า อ่าก็กลับมาอยู่กับลมหรืออยู่กับอุเบกขาหรืออยู่กับสติปัฏฐานสี่ อย่างนี้ ขณะที่มีความเพลินเนี่ยพระองค์ก็เรียกว่าเรามีอุปทาน พระองค์จึงบอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเห็นไหม ดังนั้นถ้าเพลินปุ๊บ จะมีอุปทานเมื่อมีอุปทานจะมีภพ ถ้าละความเพลิน ก็แสดงว่าละอุปทานได้ จิตที่กำลังผูกติดกำลังเกาะยึดอารมณ์ก็หลุดทันที ดังนั้นละความเพลินก็คือละอุปทานเลย ละอุปทานก็ละความพอใจได้ทันที นะ อ่าก็ละภพได้ละชาติชรามรณะได้ตามมา อ่า ละความเพลินนี้ก็ลัดที่สุดแล้วนะคือดับภพทันทีเลย นะอืม